เขาก่อน
แจ๊ดเพื่อน
เดี๋ยวนี้มึงเอาโปงลางเอาโปงลางมาโชว์เหรอ
มีอะไรวะน้อง
แจ๊ดมึงบอกกูก่อน
บ้า อะไร
เพื่อนมึงเหรอ
เพื่อนผมมาสิ
มึงไม่บอกกูเลยมีเพื่อนมึงดีๆทางนั้นมึงไปนั่งตรงนู้นไป
เดี๋ยวก่อนแม่แม่ใจเย็นก่อนแม่นั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเคลียร์เพื่อนผมก่อน
เฮ้ยแจ๊ดแจ๊ดเอ้ยเอ็งมาหาพี่ดิวะ มีอะไรกันวะเนี่ย
ฮะ
มาหาพี่แล้วเดินไปหาเขา
เสียงดังเอะอะโวยวายเลยนะ ฮะไม่เป็นไรก็ไปหาน้องไง
เนี่ยแม่ อ๋อแม่
กูน้องจะเหนื่อยไงเพื่อน
ก็แม่เฟิร์สสิ
ทำไมวะ
ผมอยากเลิกไอ้เฟิร์สไงพี่เลยเนี่ยแม่มันก็ไม่ยอม
โถ่เอ้ยน้องเรื่องแค่นี้เอง มาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ช่วยเคลียร์หน่อยพี่
โอเค แม่ ผมขอแล้วกัน
โอ้
ผมขอนะแม่
ยลูกมหาจำเริญของแม่
เรื่องละเอ้ยเดี๋ยวไปเอ้ยแจ๊ดใช่แม่เฟิร์สจริงๆไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เนี่ยแกคนถึงเนื้อถึงตัว
อะไรอะแม่ อะไรของแม่เนี่ย
ไม่ต้องคอแม่ก็ให้
แม่มีกลิ่นปากนะแม่